สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องปอดแตก นะครับ ปอดแตก หมายถึงมีการฉีกขาด นะครับแล้วก็เกิดภาวะลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอด เนื่องจากปอดมีการฉีกขาด สาเหตุที่ปอดฉีกขาดเกิดเนื่องมาจาก อุบัติเหตุเช่นกระดูกซี่โครงหักแล้วทิ่ม แล้วก็สาเหตุที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุก็ได้ที่เรามักจะพบเห็นได้ เกิดขึ้นกับคนที่มีสุขภาพดีเสียด้วยซ้ำ อาการปอดฉีกขาดไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทถ้าไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ ประการแรกคือกลุ่มที่มีปัญหาเกี่ยวกับปอดอยู่แล้วในกรณีที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่เคยเป็นถุงลมโป่งพอง หรือเคยเป็นโรคปอดอะไรพวกนี้รวมถึงบุคคลที่มีพฤติกรรมที่ทำให้ปอดไม่แข็งแรงเช่นสูบบุหรี่อีกด้วย บุคคลพวกนี้ ก็จะมีปอดแตกหรือปอดฉีกได้ นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ไม่มีสาเหตุโดยกำเนิด ในกรณีที่ไม่ได้มีสุข มีปัญหาสุขภาพมาก่อน อาการปอดแตกก็จะเกิดจากความผิดปกติในเชิงโครงสร้างของถุงลมปอด ที่เป็นแต่กำเนิด นอกจากนี้สาเหตุ การเกิดภาวะดังกล่าวแล้วอาการของปอดแตกยังเป็นสิ่งที่ บ่งถึงความอันตรายของโรคนี้ได้ดีโดยผู้ป่วยจะมีอาการดังนี้มีตั้งแต่เจ็บหน้าอกแปลบขึ้นมาทันทีเฉียบพลัน หายใจเหนื่อยติดขัดมีอาการแน่นหน้าอกใจสั่นหัวใจเต้นเร็วเนื่องจากปอดทำงานได้ไม่เต็มที่ ซึ่งอาการที่กล่าวมาข้างต้นบางครั้งอาจจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นแบบทันทีกระทันหัน หากรักษาไม่ทันก็จะส่งผลสู่การเสียชีวิตได้คล้ายๆโรคหัวใจ นะครับ แล้วบุคคลไหนที่จะมีความเสี่ยงที่ปอด ที่ปอดจะแตก ภาวะของการเกิดปอดแตกขึ้นเองแบบไม่มีอุบัติเหตุมักจะเกิดในเพศชายวัยหนุ่ม ตัวผอมสูงขณะที่โอกาสเกิดกับเพศหญิงน้อย ซึ่งภาวะนี้เกิด อาการที่อันตรายอย่างรวดเร็วฉะนั้นทางออกในการหลีกเลี่ยงหรือป้องกันการเกิดสุขภาพปอด การเกิดปัญหาปอดแตกก็คือการตรวจสุขภาพปอดเป็นประจำหากพบรอยโรคหรือความผิดปกติ ก็จะได้รีบรักษาอย่างทันท่วงทีไม่ให้เกิดอันตรายรุนแรง นะครับ เพราะฉะนั้นปอดแตก ก็ต้องระวัง ทำให้เสียชีวิตได้ นะครับอาการก็คล้ายๆโรคหัวใจ แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับโรคหัวใจ นะครับเนื่องจากมีลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอด เป็นจำนวนมากกดเนื้อปอดทำให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนเสียไป แล้วก็ถึงจุดหนึ่งถ้าร่างกายไม่สามารถ ทดแทน ส่วนที่ส่วนเสียได้ก็จะเสียชีวิตกระทันหันได้เลย นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ